ตอนนี้เรามาสู่ในการถ่ายทอดสดช่อง YouTube กอบๆนะครับ ตอนนี้เรามาพบกับพิธีกรใหม่ในรายการโบนะครับผม
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหน่อย
ผมชาติชายครับ
ครับผม
อะไร
ยั
เอ่อ
พี่ปุ้ยเดี๋ยวเราไปต้องไปแชร์ในเฟซบุ๊กหรือเปล่า
ง
อยู่
เขาไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่เออเขาไลฟ์ในเฟ
อยู่อยู่อยู่แอล เอครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ที่
ซบุ๊กใช่หรอ
แอล เอ มีเหตุการณ์อะไรน่าสำคัญหรือว่าน่าเรียนรู้บ้างครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ต้อง
YouTube
ต้องทรัมป์อย่างเดียวเลยครับทรัมป์ทรัมป์นี่
ถามว่าไม่ไลฟ์ในเฟซบุ๊กก็จะได้ไปแชร์เครื่องเลย
มา มา แรงมากเป็นอันดับหนึ่งครับทรัมป์
นะครับ
หลังจากที่ไอ้คนยิงมันพลาดมันไปซัดหูมันได้ซัดหัว <laughs> ทรัมป์เลยรอด
แล้วแล้วตอนนี้เขามีจับคนยิงได้ครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไร
ตายไปแล้วครับ
ตายแล้วเหรอครับผม
นี่เรียบร้อยครับเจอเจอ sniper ของทรัมป์ซัดไปแล้ว
แล้วเขาสามารถสาวถึงคนคนจ้างได้ไหมครับผม
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้เขาทำเองครับเขาต่อต้านครับ แต่ก็ดีแล้วทรัมป์รอดถือว่าผม happy แล้วเพราะว่าเดี๋ยวทรัมป์ต้องมานะครับ
โอเคนะครับวันนี้เอาแค่เนื้อเนื้อไปก่อนนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนกับว่าวลาบออ้าว bye bye ท่านผู้ชมหน่อย
โอ้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันแล้วเราเจอกันครับอีกทีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อเหรออ๋อแล้วเราเปิดดูได้ไหม
เราก็ติดต่อเออเออเออ stop ไงวะเนี่ย
อ่าอ่าไม่รู้
กอล์ฟไลฟ์ในเฟซบุ๊กนี่จะได้แชร์
เฮ้ยไม่เอาเฟซบุ๊กไม่เอา
ถ้าเฟซบุ๊กแชร์ได้
ไม่เอาเฟซบุ๊กไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งนี่เดี๋ยวเกินเดี๋ยวต้องเซ็ตใหม่ๆไม่ลอง
เออ ทำไมอ่ะ พี่เคลพี่เคลแม่เห็นหนูนะครูเขางง
เอาเฟซบุ๊กเลย